ไม่ชอบ
ไลฟ์สดประกาศไม่ชอบกบ
เราไปเอาใหม่ได้ไหมมึง อ่า เหนื่อยใจ
กลา
สวัสดีครับคุณซีเกมตัวเล็กสวัสดีน้องพงศิรินะครับ
ว่าพี่ต้นเขาไม่รู้ไงว่าเป็นเอฟ ซี เหรอวะ
เฮ้ยแต่กูชอบเขานะเขาร้องเพลงเสน่ห์มีเสน่ห์นะ
เปล่าขาแทงหนักนี่
สวัสดีคุณชมพูนุชนะครับ
เขาเล้าใจดี ไอพีเราคนละสองพันเหมือนเดิมจ้า อ่ะจ้าจ้าไปสิ
สวัสดีคุณแม่ทองภูมิยดานะครับสวัสดีคุณอารัญญาสวัสดี พี่ตุ้ยพี่ตุ้ยอารัญญาเสียงหวาน สวัสดีคุณสุปกรณ์นะครับสวัสดีคุณแบงกี้วินเนอร์นะครับ สวัสดี ใครจะตามมา meet and greet ไหมครับ หอประชุมใหญ่นะครับเทศบาลเมืองพนัสนะครับโรงไม้ขีดเก่านะครับ ก็ มาพบกันกบจะไปถึงประมาณห้าโมงนิดๆห้าโมงสิบยี่สิบประมาณนี้นะครับแต่ว่างานเขาจะเริ่มประมาณหกโมงครึ่งไม่เกินทุ่มหนึ่งนะครับ
ส่งใหม่ได้ไหม ส่งใหม่ได้ไหม
เราก็อาจจะไปเดินดู blocking
ทำไม
ฮะ
แป๊บๆว่าจะต้องเดินอะไรยังไง
แต่ไม่รู้สองเก้าตัวเดียวเลย
สวัสดีพี่แดงๆนะครับ
นึกว่าเจ็ดหกไม่มาว่ะ
อ่ะมึงอ่ะเดี๋ยวกูรับผิดชอบเจ็ดหกเองอ่ะมึงเอาสองเก้าเท่าไหร่
สวัสดีน้องมิ้นนะคะ สวัสดีคุณจิตตาภานะครับ
ฮะเป็นตัวละร้อยหมดเลยอ่ะ
อ่ะมึงอ่ะเจ็ดหกมึงไม่เอาใช่ไหม
เออ
อ่ะกูรับเจ็ดมึงบอกพี่น้องเพิ่มสองเก้าไว้ตัวละห้าสิบ โทรหาพี่น้องอ่ะเจ็ดหกกูรับผิดชอบเองจบ
สวัสดีคุณณัฐกวีนะครับ
เป็นตัวละร้อยหมดเลยนะ
แล้วเจ็ดหกมึงไม่เอาใช่ไหม
ไม่เอา
สวัสดีคุณโชติมานะครับ
อ่ะ คุยรู้เรื่องไหมเนี่ยรู้เรื่อง พี่พี่คือสองสองเก้าอ่ะเป็นตัวละร้อยเลย
เดี๋ยวรอนะครับ พอมีตังค์เราจะไปทุบตรงนี้ออก
ฮัลโหล
ทุบกรามนะทุบกราม
ฮัลโหลพี่ จ้า สองเก้าอ่ะเป็นเป็นเป็นร้อยหนึ่งเลยเพิ่มอีกห้าสิบ แค่นั้นเพิ่มสองเก้าทุกตัว ทุกตัวเพิ่มอีกห้าสิบบาทเป็นร้อยหนึ่ง ใช่จ้ะแต่เป็นที่เหลือปกติหมด สองเก้าสองเก้า อาจารย์บนล่างนะพี่
สวัสดีทุกคนนะครับ
ใช่ และที่ที่เหลือก็คือตามที่ส่งไปเลย
ใครจะมาถ่ายรูปด้วยกันมาได้เลยนะครับสวัสดีคุณท้องอูสวัสดีคุณ
จ้า จ้า โอเคจ้า จ้าแค่นี้จ้า
เวล
เศร้า
นะครับ
เป็นไงเศร้าต้องนอน
คุณบุญนำเกิดสันเทียสวัสดีครับสวัสดีคุณแม่ออมสิน
นอนเศร้า วางเองด้วยโทรศัพท์วางเองด้วย คุณคุยอยู่วางเองเลย
และที่ใครสวัสดีคุณอ้อมอันวชิดานะครับ
ไม่คุยเลยบอก
รอนะคะขอบคุณครับพี่แดงเสียงหวาน น่ารักอ่ะขอบคุณครับ ใครจะมาบ้างเจอกัน วันนี้เราก็จะคอนเซ็ปต์แบบเบาๆเบาๆนะครับ
กูให้มึงเลือกใหม่ สรุปมึงจะเอาเจ็ดเก้าไหมไอ้เจ็ดหกไหม ไม่เอานะ พอออกเจ็ดหกไว้กิมติดผางเลย เอาแล้ว เอาแล้ว
มั่นใจ มั่นใจในสิ่งที่จะ
นี่ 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 แต่ดวงกูไปไกลกินไม่ได้
เล่นไพ่กันเจ๊อุ้ยอย่าไลฟ์สด
เออ
สวัสดีทุกคนนะครับ
ห่างกันสักพัก ห่างกันสักพัก
แต่ก็รู้เลยว่าใครขัดใครขัดใคร ถ้าเกิดไอ้กิมถูกใช่ไหมกูขัดไอ้กิม ถ้าเกิดไอ้กูถูกใช่ไหมไอ้กิมขัดกู แล้วไงก็แดกทั้งคู่
เมื่อคืนก็ไม่มีใครขัดใคร
สวัสดีคุณณพรนะครับ โอ้โหแดดแบบว่าแรงจ้ามาก เออได้ดูหนังยังโป๊ะโป๊ะกับเบลกับเบลล่า
ดูไว้หมดแล้ว
ได้แค่อีกนิดนึง
เนี่ยไปดูอีเลียมกัน อีเลียมเข้าแล้ว
มึงจะไปดูทำไมยายเลียมที่บ้านไงอยู่ มึงก็ดูเขาไปเนี่ย
ไม่เอาหรอก
ยิ้มหวานให้ดูหน่อย
ยายเลียมพุพุย เขาบอกหนูอ้วนดูเขาใส่เสื้อรัดเป็นแหนมเลย นี่ถ้าฟังอยู่กรุณาฟังด้วยนะคะ
สวัสดีคุณสมศรีบัวกลาง
ไม่ได้รับนะไม่ได้นินทารับหลังนะจะพูดให้ได้ยินเลยจ้ะ
ซื้อลงซื้อน้ำกินกันก่อนไป
แต่นอนดิ
เติมน้ำมัน
เออลืมเอามา
พี่น้อยบอก
หนูก็ลืมเลย
ในรถมีกี่อัน น้ำพริกอ่ะ
บีเจ็ดหนึ่งเอาธนาคารไปไหนหมดเลย บีเจ็ดหนึ่งพันบาท บีเจ็ดหนึ่งพันบาทจ้า
ปีปีเจ็ดเหรอคะ
บีเจ็ด
เท่าไหร่คะ
หนึ่งพัน
หนึ่งพัน
เต็มถัง
หนึ่ง
หมื่นพันหนึ่งครับ
หนึ่งพัน
หมื่นพันก็
ชอบมากพระเอกใส่เสื้อสีแดงจ้า จะถูกจะแพงก็ต้องแดงไว้ก่อนนะครับ
เรามาซื้อน้ำเถอะ เอาวิตามินบีให้พี่ด้วยนะพี่กบอ่ะ นี่ดูดีไหมปะละก่อน
มึงเอาตังค์ไปซื้อดิ อืม
เอาตังค์ไปซื้อดิเร็ว
สวัสดีคุณมารินะครับ
กินอะไรอ่ะ
ฮัลโหล
อ่ะ โอ้เขาเขาน่าจะอ้อมทางโน้น
ค่าน้ำมัน
ไปแล้วเดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่นะครับ แล้วรอพระเอกตัวน้อยขอบคุณครับ